ของครับของอีหลี
ครับสวัสดีครับ
คนอีสานอีหลีครับ
บรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าแดดสีแห้งนะครับ
และอีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่า
เป็นแม่ยิ่งนะครับ
อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงปานใดครับกับประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ
คนที่จะเป็นนาลีขี่ม้าขาวมาช่วยประชาชน
สามสิบกว่าองศานิดๆนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวนิกศิรภพสมควรกับมาแต่จังหวัดสกลนครครับมาหาพี่น้อง
ก็คือสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเยี่ยมมายามทางกาฬสินธุ์มาให้กำลังใจนะครับเจ๊นาง
พี่น้องครับ
นะครับวันเพ็ญเศรษฐรักษาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาร่วมให้กำลังใจคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของอีสานสวัสดีคร
ถ้าเรายังปล่อย ให้วิกฤตการผู้นำของประเทศ เป็นคนนี้อยู่ปัจจุบันนี้ ประเทศไทยั
บ
ถอยหลังไม่ได้ครับ
สวัสดีครับแม่แม่มาแต่ทางไหนเนาะครับเนาะ
ประเทศไทย หมดสิ้นอนาคต
ครับผม
มาจากยางตลาดบ้านหัวงัวจ้ะ
อย่างแน่นอนครับ
อ๋อ
การผู้นำหนึ่ง
กองเสียเจนางแม่นบ่นี่เอาขอเสียงกองเสียเจนางนะครับผม
ใจ
เอายกโก้ยกโก้หน่อย
และคุณภาพในการทำงานครับ คุณหญิงสุดารัตน์สามารถนำพาสามสิบบาทรักษาทุกโรค
มักนโยบายอย่างที่สุดครับ
มาให้พ่อแม่พี่น้อง
นโยบายมักอย่างที่สุด
ใครเคยมีบัตรทองยังผมนะครับ
ใครอยากได้เงินสามพันชูเลขสามมีเบิ้งแน่เย้
บัตรสามสิบบาทใครใครมีนะครับ
เรามาตามคำเรียกร้องเนาะ
ยกมือออกกำลังกายนะครับ
ครับผม
พี่นิกเรามาตามคำเรียกร้องของ
ผู้ใดอยากยกสองมือเชิญเลยครับหัวหน้า
ประชาชนจริงๆในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะ คุณหญิงสุดารัตน์มาเยือนแล้วนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์เขตสองนะคะ เขตของพี่นางนะคะ
พี่น้องครับ
เจ๊นางหรือพี่นางนะคะวันเพเศรษฐรักษานะคะ
สามสิบบาทสี่นะครับ
ว่าที่ผู้สมัครสส
มากบ่ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เขตสองนะคะ
ถ้าได้สามพันบาทสีดีหลายกว่าบ่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาปราศัยใหญ่นะคะ
ดีหลายกว่าบ่ครับ เอาบ่เอาหัว
มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาต้อนรับกว่าสองหมื่น
เอาเอาหัว
คนนะคะณตอนนี้
นั่นแหละครับเพิ่นบอกว่า สามสิบบาทเฮ็ดยากกว่าสามพัน
ตอนนี้นะคะ พี่ต่อพงษ์ชัยศาสตร์นะคะก็กำลังปราศัยอยู่บนเวทีนะคะ
เดี๋ยวมาว่าให้ฟัง สามพันบาทก็สิเป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
ที่จากฐานว่า
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นบอจ้า
ผู้สูงอายุ
จะได้เจอคุณหญิงสุดารัตน์แล้วดีใจบอ
เป็นผู้กระตุ้นเศรษฐกิจ
ดีใจค่ะ
เมื่อกี้ก็กิน
หาคุณหญิงบอจ้า
เที่ยง
ค่
ค่ะ
ไปอยู่หลัง
ะ
อยากเห็นคุณหญิงเป็นนายกบอ
บ้านนั่นแหละครับ
อยากให้เป็นค่ะ
บ้าน
ให้เป็นมากเลยค่
คน
โอ้ยรักกันไป
ะ
อยู่หลัง
นานๆเด้อ
จ้า
เขามีงานแต่งงาน
ขอบคุณค่ะ
ไปขอ